สี่ศูนย์เจ็ด ห้องสยองในโรงแรม กระทู้เด็ดสยองขวัญ ช่วงเดือนตุลาคมปีห้าหกที่ผ่านมา เราจะต้องเข้าฟังการประชุมวิชาการเครือข่ายวิศวกรรมเครื่องกลแห่งประเทศไทย แต่เราไม่ได้นำเสนอบทความ เราไปเอาข้อมูลมาทำงานวิจัย และงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมดุสิตธานีที่พัทยา แต่โรงแรมแห่งนี้ไม่ใช่โรงแรมที่เราเจอผีนะครับ ตอนแรกเราดีใจมากๆว่าภาควิชาของเราเนี่ยจะต้องพาไปพักที่โรงแรมแห่งนี้อย่างแน่นอน แต่แล้วเราก็ต้องผิดหวัง เมื่อต้องไปพักที่โรงแรมอื่นที่อยู่ไกลๆ พวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คนพร้อมเดินทางไปพัทยาด้วยรถตู้ แต่แยกเป็นสองคัน ส่วนเรานั่งคันที่สองกับสมาชิกอีกสิบคน พวกเราเดินทางมาถึงโรงแรมประมาณสี่ทุ่ม ตอนเข้ามาเราก็ยกมือไหว้ศาลพระภูมิหน้าโรงแรมเพื่อขอให้ท่านดูแลปกปักรักษาเราด้วย และในช่วงนั้นประเทศไทยมีพายุเข้า ฝนตก ฟ้าผ่า ไฟดับ บรรยากาศคือได้มากๆ โรงแรมที่เราพักเข้าไปจากซอยถนนใหญ่ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆลักษณะของโรงแรมเป็นตึกคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลัง ลิฟต์ที่ขึ้นไปมีขนาดแคบๆ เข้าได้ไม่เกินสี่คน เมื่อถึงชั้นที่สี่ สิ่งที่พบเห็นระหว่างทางก็คือน้ำฝนที่สาดเข้ามา เจิ่งนองไปหมด ไฟกระพริบตกตกดับดับบรรยากาศหนังผีมากๆ เราได้พักกับพี่คนหนึ่ง เป็นพี่หนึ่งในอีกทีมที่ต้องนำเสนอผลงาน ซึ่งห้องที่เกิดเรื่องคือห้อง สี่ศูนย์เจ็ด เราเป็นคนไขกุญแจเข้าไปในห้อง แวบแรกที่เราคิด คืนนี้กูเจอแน่ๆ แต่เราก็ไม่ได้บอกพี่เขา วางของวางอะไรกันเสร็จ ก็จัดห้อง เดินเช็คนู่นเช็คนี่ เราก็อาบน้ำต่อเลย ด้วยความง่วง ด้วยความเหนื่อยสุดๆ เพราะเดินทางมาทั้งวัน ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ พี่บอกว่า เดี๋ยวพี่ขอไปซ้อมนำเสนอผลงานพรุ่งนี้กับเพื่อนก่อนนะ แล้วพี่ก็จากไป ปล่อยให้เราอยู่ในห้องเพียงคนเดียว เราก็คิดในใจ ชิบหาย เอาอีกแล้ว ทิ้งกูไว้อีกแล้ว บอกตรงๆ ตอนนั้นกลัวมากๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เราจึงลดความกลัวด้วยการเปิดทีวีเสียงดังๆ แล้วก็นอนเล่น แข่งกับเสียงแอร์ในห้องที่ดังราวกับเสียงโรงน้ำแข็ง และเปิดไฟมันทุกดวงในห้องให้สว่างไสวไปหมด และสักพักด้วยความง่วง เราก็พลอยหลับไป ในระหว่างที่เรานอน สภาพอากาศภายนอกโรงแรม ฝนตกแรงมากๆ ฟ้าผ่าเสียงดังสุดๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราตื่น เราแค่ได้ยินเสียงแววๆ เวลานอนของเราก็ผ่านไป จนกระทั่งเรามาสะดุดตื่น เพราะเสียงฟ้าผ่าแรงมากๆ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆเราดูเวลาจากมือถือ แต่จู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเสียงชักโครกในห้องน้ำดังขึ้น เสียงฝักบัวในห้องน้ำถูกเปิดน้ำให้ไหล แล้วก็ถูกปิด ในตอนนั้นเราคิดว่าคงเป็นพี่นี่แหละ คงจะกลับมานอนที่ห้อง คงจะเข้าห้องตอนที่เรานอนอยู่ เราจึงคิดว่าเราจะไม่นอน เราจะรอพี่คนนี้ก่อน รอแล้วรอเล่า ห้านาทีก็แล้ว สิบนาทีก็แล้ว ทำไมพี่เขายังไม่ออกมาวะ หรือว่าพี่เขาจะปลดทุกข์นะ เราก็รออีกสิบนาที ไม่มีใครออกจากห้องน้ำเลย ตอนนั้นสติแตก กลัวมากๆ บรรยากาศในห้องเย็นๆ หนาวๆ ฝนฟ้าก็ตก ฟ้าก็ร้องเสียงดัง ในระหว่างที่เราตกใจกลัวอยู่นั่นเอง จู่ๆ ไฟทั้งห้องก็เกิดดับ มาดับอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ บอกเลยว่าเราแทบจะช็อกเลยทีเดียว เรานอนช็อกอยู่บนเตียง ทำอะไรไม่ถูก สักพักประมาณเกือบหนึ่งนาที ซึ่งเป็นหนึ่งนาทีที่นานเหมือนหนึ่งปี นานแทบจะขาดใจ ประมาณหนึ่งนาที ไฟก็มา ตอนนั้นเรานอนคลุมโปงด้วยความกลัว เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใส่ชุดสีขาว เดินออกจากห้องน้ำ เดินตรงมายังเตียงของเรา และเดินมาฝั่งที่เรานอน ยื่นหน้าลงมาใกล้ๆ จ้องมองเราแล้วยิ้ม สักพักผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไป ต่อหน้าต่อตาของเรา ด้วยความกลัวด้วยความตกใจ เราจึงนอนคุมโปงต่อไป จนเราพลอยหลับด้วยความเหนื่อยสะสมจากการเดินทาง ตื่นเช้ามาเราพบว่าไม่มีใครนอนอยู่เตียงข้างๆเรา ซึ่งแสดงว่าพี่ไม่ได้กลับมานอนห้องอย่างแน่นอน สักพักพี่ก็เปิดประตูเข้ามาด้วยกุญแจห้องอีกดอก เราจึงถามไปว่า เมื่อคืนพี่ได้เข้ามานอนในห้องปะช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีสามพี่ตอบกลับมาว่า ไม่นะเมื่อคืนพี่ไม่ได้กลับมาห้องเสียด้วยซ้ำพี่นอนกับเพื่อนพี่ไม่ได้เข้ามาเลย คำตอบของพี่เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าสิ่งที่เราเห็นเมื่อคืนเป็นเรื่องจริงเราไม่ได้คิดไปเอง เรา ไม่ได้เล่าเรื่องเมื่อคืนให้พี่เขาฟัง พอพี่เขาตอบเสร็จพี่เขาก็ไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะอาบน้ำเราจึงใช้เวลานี้สวดมนต์และแผ่ส่วนกุศลไปให้ผู้หญิงท่านนั้นดูท่าแล้วเธอคงจะอยากได้ส่วนบุญแหละไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายเราหรอก เช้าวันนั้นเราจึงตัดสินใจว่าจะไม่อาบน้ำและไม่ไปงานด้วยเพราะขี้เกียจ อีกใจ ก็อยากให้เขาเปลี่ยนโรงแรมเพราะนอนที่นี่ไม่ไหวแล้วกลัวมากๆสุขภาพจิตเสียสุดๆสุดท้ายทางภาควิชาให้เราเปลี่ยนโรงแรมได้ เราดีใจมากๆรอดแล้วถ้านอนต่อที่นี่อีกคืนตายแน่ๆช็อกตายแน่ๆส่วนโรงแรมที่สองไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอนหลับสบายหายห่วง หลังจากเสร็จงานประชุมวิชาการด้วยความที่ตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเราจะไปทำบุญให้เธอคนนั้น อีกไม่กี่วันถัดมาเราจึงพาครอบครัว พาพ่อพาแม่ไปร่วมทำบุญให้กับเธอ หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยพบเจอเธออีกเลย ขอให้ดวงวิญญาณของเธอไปอยู่ในภพภูมิที่ดีด้วยเทอญ สาธุ